สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักและลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับนี่บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะ นี่เห็นโล่งๆก็รถออกไปเยอะแล้วนะครับ ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเติมกันเข้ามานะครับอันนี้ก็เสียงยังเหมือนเดิมครับ <coughs> อาจจะขออภัยที่อาจจะเสียงอาจจะเอ่อ ค่อนข้างเหมือนคน มีเสลดติดในลำคอนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ ฝุ่นด้วยครับ ก็เซลล์ก็รีวิวรถด้วยนะครับ ใช้น้ำเสียงเยอะก็ ค่อนข้างที่จะเจ็บคอเลยนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ออฟมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ ลูกค้า นะครับ นี่ราคาไม่ถึง สามแสนนะมานะครับ กับเจ้า Toyota Vios นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ นี่และที่แน่นอนครับ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันด้วยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ทำการ detailing ล้างนะครับ นี่เราก็ นะครับ ให้ลูกค้า ดูแบบเรียวๆอีกแล้วนะครับ นี้แต่ว่าเดี๋ยวกิ๊บๆแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าตัดสินใจนะครับ อ่าซื้อขายหรือจองเข้ามานะครับ เราทำให้เรียบร้อยแน่นอนนะ อืม คันนี้จะเป็นตัว อ่า Entry นะครับ Entry หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะ ยังเป็นล้อกระทะนะครับ แต่ว่ามีตัวอ่าฝาครอบล้อให้อย่างสวยงามอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี ไฟที่กระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ หรือเป็นไฟฉุกเฉินผ่าหมากเนี่ย ก็จะมีแสดงผลทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวอ่าตัวกระจกมองข้างโทษทีนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะ นี่ ออฟเช็คดูแล้วนะครับ คันนี้ก็มีร่องรอยการตามการใช้งานนะครับ แล้วก็มีตำหนินะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับ มันอยู่ในรถที่สามารถปรับราคาอ่าไม่ใช่ปรับราคา ปรับสภาพอ่าต้องเรียนอย่างนี้ปรับสภาพนะครับ เพราะราคาเนี่ย ราคาโอเคแล้วนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ อันนี้นะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะ ราคาคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะลูกค้า เราบอกไปเลย นะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เล่นลวดลายตัดสีส้มนะครับ ตามสไตล์ Toyota Vios นะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ การันตีเลขไมล์แท้แน่นอนครับ เรามีระยะการเช็ค maintenance ศูนย์ให้เสมอนะ อย่างตัวนี้ก็จะห้อยลงมาเนี่ย นี่ครับ นี่เข้าศูนย์ Toyota นะครับ เชียงรายนะครับ นี่นะครับ รถอยู่เหนือนะครับ ต้องไปแอวกันบ้างนะครับ นี่เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ นี่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาไม่ข้าม สามแสน นะเอามองว่าหารถไว้ใช้งานนะครับ ใครที่อาจจะเริ่มต้นหัดขับรถนะครับ หรือมีรถคันแรกราคาย่อมเยานะครับ คันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ รถนะครับ โตโยต้าเนี่ย เครื่องทนอยู่แล้วนะครับ อะไหล่หาง่าย การ maintenance นะครับ เรา maintenance ต่อตามระยะศูนย์ที่เขาอ่ามีมาอยู่แล้วนะครับ เพราะ ในระหว่างที่ผู้เช่าเช่าไปนะครับ ก็ มีการเช็คระยะ maintenance ศูนย์เสมอนะครับ คือลูกค้าสามารถเอาเลขตัวถังนะครับ เข้าไปตรวจเช็คกับทางศูนย์ได้ทุกศูนย์นะ เข้าได้ทุกศูนย์นะ ไม่ใช่ว่าคันนี้เห็นเป็นเชียงราย เข้าศูนย์เชียงรายแล้วต้องไปเช็คเชียงรายนะครับ มันออนไลน์หมดแล้วครับ ลูกค้า เดี๋ยวนี้มันออนไลน์หมดแล้ว นี่ เบาะด้านหลังครับ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ เบาะด้านหลังกิ๊บกิ๊บแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มียับไม่มีย่นนะ แบบนี้นะครับ เบาะหลังแทบไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นมุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดๆนะครับ เป็นสีเทานะ นะครับ ก็เซลล์อาจจะ พูดเหมือนคนหายใจไม่ทันนะครับ ก็ หวัดลงคอครับ ลูกค้า นะครับ โดนทั้งฝุ่นด้วย แล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ โดยรวมออฟมองว่าคันนี้โอเคเลยนะ ลูกค้านะ โอเคเลยนะครับ นี่ซอกประตงประตูนะครับ น็อตเดิมหมดนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะ นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ สวยๆนะครับ เราเน้นรถเดิมนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ อ่าเช็คที่มาที่ไปได้นะครับ เพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าของเราก็มาจากหน่วยงานนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวก อ่าหน่วยงานรัฐละกันนะครับ แล้วก็เอกชนนะครับ แต่เราไม่เจาะจงว่ามาจากหน่วยงานไหนนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอ่าเรื่องที่ ไปเปิดเผยข้อมูลนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ท่านใดหารถไว้ใช้งานราคาไม่เกิน สามแสน ออฟแนะนำเลยนะ ประหยัดด้วยนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ยางนะครับ ยางเป็นกู๊ดเยียร์นะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สัปดาห์ที่ สิบห้า นะครับ นี่ อ่า ยางปีใหม่ครับ ขับได้ยาวๆเลยนะครับ ขนาดยางก็ อ่า เป็น หนึ่งแปดห้า หกสิบ ทับสิบห้า นะครับ แก้มสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ หกสิบ นะ ก็นุ่มๆ ขับสบายๆนะครับ อย่างที่เรียนแจ้งนะครับ คันนี้ยังไม่ทำการล้าง detailing นะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พี ดี ไอ เขาต้องตรวจก่อน ที่ออฟเห็นบ่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ออฟแจ้งเลยนะครับ มี ลงไว้เลยครับไฟทับทิมแตกนะครับอันนี้เราก็ มีการลงนะครับ ตรวจเพราะว่าเดี๋ยวรถที่กลับมาจากการ หมดสัญญาเช่าจะต้องมีทีม พี ดี ไอ แล้วก็ประกันการตรวจครั้งสุดท้ายเพื่อตัดประกันนะเขาจะออกประกันป หนึ่งมาให้นะตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะผมเคลมให้อยู่แล้วนะครับผมเคลมให้อยู่แล้วนะพวกแผลพวกอะไรที่ตามการใช้งานนะครับ นะครับแล้วก็พวกตรงเนี้ยลงไว้เนี่ยมันอยู่ในใบเคลมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จัดการเคลมให้ก่อนส่งมอบแน่นอนครับถ้าลูกค้าท่านใดเคยซื้อรถกับออฟเนี่ย นะครับจะรู้เลยว่า มันมีใบเคลมนะครับเข้ามาตอนสุดท้ายนะครับ อ่าจะได้การตัดประกันนะนี่นะ นี่โดยรวมนะครับคันนี้ก็ถือว่าราคาโอเคเลยนะครับแล้วก็เลขไมล์ถ้าลูกค้ามองว่าเลขไมล์มันสูงนะครับออฟมองว่า อ่ารถใช้งานปีสิบเก้า นะครับไมล์ประมาณอ่าประมาณแสนนิดๆอย่างเงี้ยครับผมมองว่าใช้งานได้ทั่วไปนะแล้วก็รถโตโยต้าอย่างที่บอกครับเครื่องเขา นะครับทนนะครับอะไรหาง่ายนะครับไม่จุกจิกไม่ต้องอะไรมากมายนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่ นี้เลยนะครับสีบอลเทาเดิมโรงงานนะ เดี๋ยวพาไปชมในห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับซีลยาแนวเดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะครับ รวมมาถึงเปลี่ยนควันความร้อนเดิมโรงงานที่อยู่ฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับน็อตเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ นี่ นะ ไอควันไม่มีขึ้นนะครับ อืม อย่างที่บอกครับคันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า Entry Auto นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนกว่านิดๆนะครับ คันนี้ก็ถือว่าลูกค้ากำลังหามองรถ ใช้งานนะครับ อาจจะจบใหม่เพิ่งหัดขับรถ นะครับ เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ผ่อนสบายๆนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะผมมองว่า ตีไปประมาณผ่อนประมาณ ห้าหกพัน แล้วกันนะ คันนี้ ห้าหกพัน แต่ประมาณเจ็ดปีนะ ลูกค้าเจ็ดปีนะ ต้องเรียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ของออฟเนี่ยถ้าลูกค้าสนใจซื้อสดนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคานี้ไม่มีบวก vat แล้วนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่มีบวก vat แล้วสำหรับการซื้อสดนะ มีส่วนอ่าค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทที่บริษัทต้องบังคับโอนนะครับ ลูกค้าก็จะจ่ายแยกกับราคาตัวรถนะครับ คุ้มนะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่มี vat นะครับ ไม่มีค่าดำเนินการมีแต่ในส่วนของค่าโอนให้ออฟนิดนึงนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เมื่อก่อนโอนฟรีนะนะครับเหมือนบางทีลูกค้าเก่าเขาจะบอกอ้าวเมื่อก่อนพี่โอนฟรีนะครับ เดี๋ยวนี้ครับมันบังคับ อ่ามีค่าโอนขึ้นมานะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเขาทำอ่า โปรโมชั่นออกมาว่าฟรีค่าโอนฟรีค่าจัดค่าโอนสำหรับไฟแนนซ์แล้วก็ฟรีค่าโอนสำหรับซื้อสดนะ แต่อันนี้ก็คือราคา drop ลงมานะครับ แต่ว่าเขาจะไม่แถมค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้นะครับ แล้วก็จะไม่โอนลอยให้ด้วยก็ยังไงแล้ว อาจจะรบกวนนะครับ ลูกค้าซื้อสดก็ชำระออฟนิดนึงนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่าโอนนะ ส่วนการจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้แน่นอนครับ อ่าตัวดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเป็นหลัก รวมไปถึงจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะครับ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะครับ ลูกค้าโทรมาปรึกษาออฟได้นะ เวลาที่จะอ่าผ่อนนะครับ ก็คันนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ อ่าปี สิบเก้า อาจจะถ้าถ้าประมาณ สี่ ปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์เก้า หรือ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับ ดอกเบี้ยนะ ดอกเบี้ยนะ หรือว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ สี่ ปีมันมี สองจุดเก้าเก้า นะ ลูกค้านะ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีนะครับ ลูกค้าบอกมาหรือว่าจะให้ออฟคำนวณ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะครับ กับลูกค้าก็ได้แล้วเราดูว่าเราผ่อนไหวประมาณไหน แล้วก็เรามีภาระอะไรอยู่บ้างนะครับ เราจะได้รู้ว่า ยอดผ่อนเท่านี้นะครับ เราสามารถผ่อนรถได้นะ แล้วก็ คันนี้ก็อย่างที่บอกครับเก็บงานให้นะครับ นะครับ ใครตามหารถเก๋งนะครับ ขนาดเล็กนะ ประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ รีบโทรหาออฟเลยนะ ที่นี่ไวนะครับ นะครับ เซลล์เราเยอะนะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยนะครับ ลูกค้าของแต่ละท่านเนี่ยโอ้มองหารถกันตลอดนะครับ ไม่งั้นลานจะไม่โล่งขนาดนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ นะครับที่นี่นะครับ สนใจแล้วต้องรีบนะครับ ถูกใจจองไว้ก่อนค่อยมาดูรถนะครับ ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ติดต่อออฟได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เบอร์นี้ก็ขึ้นไลน์ออฟเช่นกันนะ ให้ออฟส่งข้อมูล รูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเจ้า VIOS คันนี้นะ สองเจ็ดเก้า นะ ลูกค้ารีบเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาลงรีวิวรถกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ